พอมาแล้ว
พ่อมาแล้วไปไปดูสิ ว่าไงแม่มาแม่มา แม่มาแม่มา โยงกิโยม
แม่กินข้าวแม่กินข้าวยังคะถามแม่ดู
ตัวจ้า
ขอโทษจ้า โอ้แม่ก็เพิ่งมา ป้าคุณแม่คุณแม่
ตีไผ่
แม่แอนมาแล้ว
ผู้ใดบอกยาก
ขอขอโทษจ้าเลยวันนี้ไปเล่นแง่ประตูกันเนี่ย
จ้าลุงมาก่อน
จ้าก่อน จ้ายัง
จ้าบ๊ายบายไปนอนนะคะ
จ้าก่อน จ้าก่อนโอ้ bye bye
มันปิดประตูแล้วคุณนะ ประตูอีก
กินกินนมแทนน้ำแล้วอ่ะ
กินมา ปื๊ดแซ่บประสันเมื่อคืนนี่แกงมาอื้อนะ เออมาคอยกลับมาคอยมากินอีก ปนกับทู ป้ามันไกลบอก ตี ตี โอ้ โอ้ ไปนอนไปนอน นอนนะจวงนะ จ้าจ้าจ้า เหรอ จ้าตาตา ตาตาให้ตาเปิดให้ ตาตา ได้ยัง ขอโทษจ้า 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 นอนเลย บอกนอนเลย
พี่เตอร์ ปิดแล้วบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย
โอ้ bye bye ปิดเด้อติอ๋อสิปิดบอก
ปิด
อ่าปิดกับปิดตัว ปิด ปิดได้บ่ ปิดได้บ่จ้า
แดง
จ้า
พ่อจ๋า
พ่อจ้า
จ้า
ค่ะ ปิดไหม ปิดได้ไหมคะ